ได้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในรายการ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อยู่กับผมสกายณภัทร
และดิฉันเกียวกฤติการค่ะ รายการของเรานะคะ เป็นรายการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ หรือว่าร้านอาหารเด็ดๆดัง ๆ ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้ด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็ถ้าพูดถึงอาหารที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับผมก็ต้องเป็นหม่าล่าเลยนะครับ
ค่ะ
คุณเกียวชอบทานหม่าล่าไหมครับ
ชอบค่ะ ส่วนตัวดิฉันเนี่ยชอบทานหม่าล่ามาก ชอบความเผ็ดของหม่าล่าที่เวลาทานไปแล้วจะให้ความรู้สึกชาๆที่ลิ้นค่ะ
อ๋อ พูดแล้วเผ็ดแทนเลยนะครับ แล้วคุณเกียวรู้ไหมครับว่าหม่าล่าเนี่ยมีความเผ็ดระดับไหนบ้างนะครับ
ไม่เคยรู้เลยค่ะคุณสกาย แต่ว่าที่ได้ลองทานเนี่ยก็คิดนะว่าน่าจะมีระดับความเผ็ดที่มากอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็เนื่องจากในวันนี้นะครับเราได้มีทางพอดแคสต์นะครับที่จะมาบ่งบอกถึงว่าหม่าล่าเนี่ยมีความเผ็ดระดับไหนบ้างนะครับแล้วก็มีที่ไปที่มาของหม่าล่าผมจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยนะครับผม
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Food Viral กับดิฉันยินัชชา คุณผู้ฟังคงรู้จักกับหมาล่าที่กำลังเป็นนิยมอยู่ตอนนี้ ที่สามารถทำอาหารได้หลากหลาย มีรสชาติที่เผ็ด แสบ ชา อร่อยติดปาก ถูกใจจนมีร้านเปิดใหม่ที่มีเมนูนี้และคนแน่นทุกร้าน แต่รู้หรือไม่ว่าหมาล่านั้นมีประวัติความเป็นมายังไง มีกี่ประเภท และความเผ็ดของหมาล่ามาจากอะไร ถ้าท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะผู้รับฟังทุกท่าน ช่วงนี้มาพบกับดิฉันเอ๋ยนันพัฒน์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เรามาทำความรู้จักและเข้าใจประวัติความเป็นมาของหม่าล่ากันค่ะ หม่าล่าคือซอสปรุงอาหารชนิดหนึ่งที่มีรสจัด มีถิ่นกำเนิดในมณฑลเสฉวนประเทศจีน ช่วงศตวรรษที่ 19 ยุคสมัยของราชวงศ์หมิง เล่ากันมาว่ามีร้านอาหารกลางคืนร้านหนึ่งแถบท่าเรือซงฉิง ได้สรรสร้างหม่าล่าขึ้นมา ใช้สำหรับการถนอมอาหารและกลบกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ได้เป็นอย่างดี ทำให้อาหารนั้นมีรสชาติดีขึ้น เป็นที่นิยมของผู้บริโภค ขายดีและมีราคาอีกด้วย ส่วนประกอบของหม่าล่านั่นก็คือพริกไทยเสฉวนหรือฮวาเจียว กระเทียม พริกแห้ง ขิง อบเชย โป๊ยไก่ เมล็ดเทียนข้าวเปลือก เมล็ดกระวานดำ นำมาบดรวมกันและเคี่ยวจนเกิดกลิ่นหอม ลักษณะสีเป็นสีแดง ทำให้คนรู้สึกอยากอาหารที่มีรสจัด เผ็ดร้อน และยิ่งทำให้คนกินติดใจ คำว่าหม่าล่าแปลว่าเผ็ดชา นั่นก็เพราะพริกไทยเสฉวนมีสารกระตุ้นต่อมรับรสลิ้น ทำให้ลิ้นเกิดอาการชา ปัจจุบันมีการใช้หม่าล่านำมาผสมอาหารได้หลากหลายประเภท เช่น ต้ม ผัด ปิ้งย่าง จึงทำให้อาหารประเภทนี้เป็นที่นิยมสำหรับคนทุกเพศทุกวัยกันอย่างแพร่หลาย และที่น่าสนใจอีกอย่าง นั่นก็คือประโยชน์ของหม่าล่า สามารถต้านเชื้อรา ลดอาการปวดเมื่อย กระตุ้นน้ำย่อย และต้านการเกิดโรคมะเร็งได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก www.parcelsandpastel.com กลับไปพบกับดีเจยินกันต่อได้เลยค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ ได้รู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเป็นมาของหม่าล่ามากขึ้น ได้รู้ว่าหม่าล่าที่กินอยู่มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ต้องขอบคุณคุณเอ๋ยเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลใหม่ๆ ท่านผู้ฟังรู้จักหม่าล่าเพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาฟังประเภทของอาหารที่นำหม่าล่ามาปรุงจากคุณเกี๊ยวและคุณวิต้ากันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกียวกฤติการ
และดิฉันวีต้า สิริกัญญา
ปัจจุบันคนไทยนิยมกินอาหารประเภทหม่าล่าเยอะมาก แต่จริงๆแล้วคำว่าหม่าล่าเนี่ยไม่ใช่อาหาร แต่เป็นคำบอกเล่ารสชาติที่มาจากอักษรจีนสองตัว
คำว่าหม่าแปลว่าชา ส่วนคำว่าล่าคือเผ็ดฉุน
ต้นตระกูลมาจากหม่าล่าฮัวกัว หรือหม่าล่าหม้อไฟที่ใช้น้ำซุปหม่าล่ารสชาติเผ็ดร้อนพร้อมน้ำมันพริก
โดยปกติแล้วจะไม่มีการซดน้ำซุปของหม่าล่าฮัวกัว เพราะน้ำซุปนั้นค่อนข้างเผ็ด และมักทานคู่กับน้ำจิ้มจิ๊กโฉ่วจีน น้ำมันงา เพื่อลดความเผ็ดลงค่ะ
ขั้นตอนในการทำนั้นยุ่งยาก อย่างนั้นเนี่ยเลยมีคนคิดเมนูใหม่ๆขึ้นที่ทำให้ได้รสชาติที่ดั้งเดิมแบบหม่าล่าแต่ใช้เวลาในการทำน้อยลงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เมนูยอดฮิตในตอนนี้ก็คือหม่าล่าทัง อารมณ์คล้ายๆซุกี้บ้านเรา เป็นการยกเอาวัตถุดิบเนื้อสัตว์ผักนำมาต้มกับน้ำซุปหม่าล่าแล้วใส่ลงในชามให้กลายเป็นอาหารจานเดียว
หากใครเบื่อแบบต้มแล้วเนี่ย ก็ยังมีแบบแห้ง ที่จะใช้ซอสหม่าล่าผัดกับเนื้อ ผัก และวัตถุดิบอื่นๆ ต่างจากหม่าล่าฮัวกัวที่จะใช้น้ำซุปหม่าล่า
เรามักจะเรียกการทำอาหารประเภทนี้ว่าหม่าล่าผัดแห้งค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีแบบซาวเข่าหรืออาหารเสียบไม้ย่าง เป็นการนำไส้กรอก เบคอน เนื้อสัตว์ และผักมาเสียบไม้ย่าง ทาซอส และโรยผงพริกหม่าล่าเพื่อเพิ่มความเผ็ดชา
ใช่แล้วค่ะ หม่าล่ามีทั้งแบบผง ซอส และเป็นน้ำมันหม่าล่า มีวิธีการทำหลายรูปแบบตามความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ
นอกจากนำมาทำเป็นอาหารแล้วเนี่ย ยังนิยมใช้ผงพริกหม่าล่าใส่ลงในการทำน้ำจิ้มอีกด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้ผงพริกหม่าล่าหรือซอสหม่าล่าสำเร็จรูปก็มีขายตามห้างแล้วนะคะ สามารถทำกินกันที่บ้านได้ง่ายๆเลยค่ะ
ซอสหม่าล่าจะเป็นน้ำข้นๆ ใช้ทำอาหารประเภทผัด หรือถ้าต้มเนี่ยควรผสมกับน้ำ ส่วนผงหม่าล่าใช้ในการปรุงรส เพิ่มรสชาติความเผ็ดค่ะ
ด้วยรสชาติที่เผ็ดร้อนบวกกับกระแสหม่าล่าแล้วเนี่ยทำให้เป็นที่นิยมมากสำหรับคนไทยในตอนนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นยุคของหม่าล่าเลยจริงๆ
วันนี้เราก็พูดถึงประเภทหม่าล่ากันมาเยอะเลยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันวีต้าสิริกัญญา
และเกียวกฤติการขอตัวลาไปก่อน กลับไปพบกับดีเจยีนกันต่อเลยค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะ มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกกิน ถือว่าเป็นรสชาติที่สามารถเข้ากับอาหารได้เยอะมากเลยค่ะ มีให้เลือกกินตามความชอบของแต่ละบุคคล ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกเผ็ดร้อนในปากเลยค่ะ แล้วความเผ็ดของหม่าล่าอยู่ในระดับไหน ตอนนี้คุณฟิลพร้อมให้ข้อมูลแล้ว ไปฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ช่วงนี้พบกับดิฉัน ฟิล พัทลินจันตนี ผู้ดำเนินรายการ ทุกท่านรู้ไหมคะว่ารสชาติของอาหารประเภทหม่าล่านั้น คนที่เคยกินคงรู้ใช่ไหมคะว่า เผ็ดขนาดไหน แต่นั่นคือความรู้สึกร้อนที่รับรู้ได้เลยลิ้นของเรา ความเผ็ดเหล่านี้สามารถใช้หน่วยวัดความเผ็ดในพริก เรียกว่า Scoville Heat Unit หรือ SHU ระดับความเผ็ดของพริกหม่าล่าหรือพริกเสฉวนนั้น มีค่าประมาณ 50,000 ถึง 100,000 SHU ก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกับจำพวกพริกขี้หนูนั่นเอง ถือว่าอยู่ในระดับกลางกำลังพอดี แต่มีความแซ่บซ่าชาลิ้นอยู่ ยิ่งกินยิ่งติดใจ ยิ่งหยุดไม่ได้ คำว่าฮวาเจียวเราเรียกกันว่าพริกไทยเสฉวน มีต้นกำเนิดมาจากมณฑลเสฉวน ในประเทศจีน พริกฮวาเจียว มีลักษณะพวงคล้ายพริกไทย มีกลิ่นหอมแรง และรสเผ็ดชาลิ้นที่เป็นเอกลักษณ์ ในนั้นมีสารที่ทำให้เกิดอาการชาลิ้น หากนำมาผัดหรือนำมาปรุง โดยถูกความร้อน กลิ่นและรสชาติก็จะแรงยิ่งขึ้น ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.gourmetandcuisine.com อย่างไรก็ตามการทานอาหารรสเผ็ดจัดมากเกินไป อาจส่งผลทำให้แสบท้อง ดังนั้นควรทานหม่าล่าแต่พอดีค่ะ เราไปพบกับดีเจยีนกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
หม่าล่าเป็นอาหารที่นิยมกันในตอนนี้มากเลยค่ะ ทั้งหลากหลายมีร้านอาหารให้เลือก หรือเราเองก็สามารถนำหม่าล่ามาทำเมนูในแบบของตัวเองได้ตามใจชอบ ถึงจะมีประโยชน์ แต่ถ้ามากไปเนี่ยก็ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นจึงควรกินพอประมาณ และไม่ต่อเนื่องจนเกินไปค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ตามกระแสในเรื่องของอาหาร ต้องฟังรายการเรา เราจะมาพูดคุยในเรื่องที่รู้ลึก รู้จริง อย่าลืมติดตามได้ในรายการ Food Viral กับดิฉัน ยินัชชา ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะครับผมสำหรับพอดแคสต์เกี่ยวกับหมาล่านะครับผมก็น่าจะได้ความรู้กันไปพอสมควรเลยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะแยะมากเลยนะคะแล้วก็เพิ่งรู้เลยค่ะว่าหม่าล่าเนี่ยมีระดับความเผ็ดที่ใกล้เคียงกับพริกขี้หนูด้วย
นี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้หมาล่าเนี่ยฮิตในประเทศไทยนะครับเพราะว่าคนไทยเราอ่ะชอบกินเผ็ด
อืม อาใช่แล้วเรียกได้ว่าเป็นรสชาติที่ติดปากคนไทยกันมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับแต่ถ้ารสชาติที่จะติดปากชาวรังสิตอย่างพวกเรานะครับก็ต้องพูดถึงร้านโง่โภชนากันเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อร้านโง่โภชนาเป็นตำนานที่ขึ้นชื่อในระดับความอร่อยเลยนะคะเนี่ยเป็นร้านที่มีดารายูทูบเบอร์หรือคนดังๆพวกเซเลบเนี่ยมารีวิวกันเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ ใช่และด้วยทางรายการของเรานะครับได้ไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านโง่โภชนานะครับผมซึ่งเราจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเล ย
โอ้ตอนนั้นแย่มากเลยครับเป็นช่วงที่แบบว่า ไม่เคยเห็นภาพนี้เลยคือพนักงานมากกว่าลูกค้าอีกครับอุปสรรคก็คือความคิดของเจนมันไม่เหมือนกันครับคุณแม่ก็คิดอย่างหนึ่งผมก็คิดอย่างหนึ่งมันก็ต้องมีแบบการ เขาเรียกว่าอะไรสู้กันหน่อยมีไฟท์กันบ้าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันยีนาชาอยู่ในรายการ Popular Foodie นะคะ รายการที่จะมาทำความรู้จักมาสัมภาษณ์ร้านเด็ดร้านดัง ร้านที่กำลังเป็นกระแส และร้านที่เราจะมาสัมภาษณ์ในวันนี้นั่นก็คือร้านโง่โภชนานั่นเองค่ะ โดยแขกรับเชิญที่จะมาให้เราสัมภาษณ์ในวันนี้นั่นก็คือ คุณโอภาสพร้อมเพียงชัยหรือคุณบาสนั่นเองค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอย่างแรกที่อยากรู้เลยนะคะ คือจุดเริ่มต้นของร้านโง่โภชนาคืออะไรเหรอคะ
ก็มาถึงคุณพ่อคุณแม่ครับแต่งงานกันแล้วพอแต่งงานกันก็มีตึกแถวเป็นบ้านครับห้องหนึ่งแล้วทั้งสองก็อยากจะมีอาชีพครับแต่ว่าทั้งสองทำอาหารเป็นอยู่แล้วก็เลยเปิดร้านอาหารด้วยกันครับผม
อ๋อค่ะแล้วชื่อร้านมาจากอะไรเหรอคะ
ชื่อร้านมาจากชื่อคุณพ่อเลยครับคุณพ่อชื่อโง่ครับผม
ค่ะ
แล้วร้านหมวกโภชนาเปิดมานานเท่าไหร่แล้ว
ก็ปีนี้เข้าปีที่42แล้วครับ
ได้ยินมาว่าร้านหมวกโภชนามีการสืบทอดรุ่นต่อรุ่นเลย แล้วตอนนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
ก็ถ้าเกิดผมก็เป็นรุ่นที่2ครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วก่อนหน้าที่จะเปิดร้านนี้ทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็คือเรียนจบก็มาช่วยตรงนี้เลยครับ
ค่ะ ถ้าตอนนี้ไม่ได้ทำร้านหมวกโภชนาคิดว่าตัวเองจะทำอะไรอยู่คะ
ก็ถ้าเกิดไม่ได้ทำผมคิดว่า ตั้งแต่เด็กจนโตก็คือผมก็ช่วยงานที่ร้านมาตลอดก็คือมันก็อยู่กับที่ร้านมาเรื่อยๆครับก็เลยไม่ได้มี plan ว่าจะไปทำที่อื่นเลยก็คือคิดไว้อยู่แล้วว่าเรียนจบจะกลับมาช่วยต่อยอดตรงนี้ครับ
คุณบาสเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่เลยครับไม่มีความชอบเกี่ยวกับการทำอาหารเลยครับ
ค่ะ แล้วใครเป็นคนริเริ่มสูตรแรก
ก็เริ่มสุดแรกก็น่าจะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ครับช่วยกันคิดช่วยกันทำขึ้นมา
ร้านหมวกโภชนามีสาขาอื่นด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าที่นี่เป็นที่แรก
ตอนนี้ยังมีแค่ที่นี่ที่เดียวครับ
มีแผนว่าจะเปิดอีกไหมคะ
ก็มีอยู่ครับก็มี plan อยู่ในหัวอยู่ครับผม
เด่นของร้านหมวกโภชนาคืออะไรเหรอคะ
จุดเด่นของร้านเราน่าจะเป็นราคาอาหารกับปริมาณอาหารแล้วก็รสชาติที่พอให้ลูกค้ากินแล้วลูกค้าคิดว่ามันคุ้มค่าครับกับเงินที่เขาจ่ายไป
ส่วนใหญ่ลูกค้าของร้านหมวกโภชนานี่จะเป็นใครบ้างเหรอคะ
ลูกค้าของร้านเรานี่ผมว่ามีทุกรุ่นเลยนะครับทั้งเด็กนักเรียนนักศึกษาผู้ใหญ่มีหมดเลยครับผม
ค่ะ อยากทราบว่า ร้านในหนึ่งวันเนี่ยคือขายได้ประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
ถ้าเกิดเป็นร้านเป็นวันปกติทั่วไปไม่ใช่ช่วงเทศกาลธรรมดาก็อยู่ประมาณหลักหมื่นครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเทศกาลยิ่งเทศกาลที่แบบว่าคนเขาออกมาทั้งวันทั้งคืนอย่างลอยกระทงเนี้ยก็อาจจะมีถึงแสนบ้างครับในบางปี
ค่ะ ทุกวันนี้มีร้านอาหารเกิดขึ้นมากมาย คิดว่าอะไรที่ ทำให้ร้านอาหารของหมวกโภชนาเป็นที่น่าสนใจเหรอคะ
ก็คิดว่าเป็นเพราะร้านเราอยู่มานานทำให้คนรู้จักครับ แล้วก็อย่างที่บอกไป ปริมาณอาหารกับราคาที่เขาจ่ายไปทำให้เขารู้สึกว่าคุ้มค่าครับผม
ช่วงตอนที่โควิดมาใหม่ๆเนี่ยยอดขายของทางร้านดีไหมคะ หรือว่าแย่
โอ้ตอนนั้นแย่มากเลยครับเป็นช่วงที่แบบว่า ไม่เคยเห็นภาพนี้เลยคือพนักงานมากกว่าลูกค้าอีกครับ ในร้านใช่ก็คือยอดขายนี่คือแทบจะไม่มีเลยครับตอนนั้น
จริงเหรอคะ โอ้ อย่างนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาทานที่ร้านเยอะไหมคะหรือว่า
ก็ถือว่าไม่ได้เรียกว่าเยอะมากครับแต่ก็มีมาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ ได้ยินมาว่าเมนูไก่ผัด เม็ดมะม่วงของที่นี่ขึ้นชื่อมาก
ครับผม
อยากทราบว่าจุดเด่นของเมนูนี้คืออะไรเหรอคะ
จุดเด่นของเมนูนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราทำสดใหม่ทุกจานเลยครับพอมีออเดอร์เข้ามาแล้วถึงทำคือเราจะไม่ทำรอไว้ก่อนครับพอลูกค้าสั่งปุ๊บมีออเดอร์มาแล้วถึงทำจานต่อจานเลยครับ
อืมค่ะ นอกจากเมนูไก่ผัดเผ็ดไก่ผัดเม็ดมะม่วงแล้ว มีเมนูไหนที่คุณบาสอยากแนะนำไหมคะ
ก็ถ้าเกิดนอกจากไก่พันเนื้อม่วงแล้วก็จะมีตามนี้เลยครับผม ผัดหอยลายยำปลาสลิดกระเพาะปลาผัดแห้งเนี่ยครับตามนี้เลยต้มซุปเปอร์ยำปลาดุกฟูครับผม
ค่ะเพราะอะไรถึงแนะนำนะคะเหรอคะ
ก็เป็นเมนูที่ เอาว่าจริงๆทางร้านก็ผมคิดว่าก็อร่อยทุกเมนูแหละครับแต่ว่าอันนี้คือเมนูที่ลูกค้าอาจจะชอบเป็นพิเศษครับจะสั่งเยอะใช่ใช่ครับ
แบบสั่งเยอะใช่ไหมคะ แล้วคุณบาสชอบทานเมนูไหนมากที่สุดของร้านนะคะ
สำหรับผมนะเมนูที่ผมชอบอาจจะไม่ได้อยู่ในนี้ครับผมอาจจะชอบแบบเป็นเมนูที่เป็นปลาหมึกซะมากกว่า
ค่ะ เมนูที่ขายดีที่สุดของร้านคือเมนูไหนคะ
ก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับผม
ส่วนมากปกติคนนิยมมาทานกันช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาก็จะเริ่มเข้าประมาณ5 โมงเย็นเวลาเลิกงานครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดเงี้ยก็จะเริ่มเข้าตั้งแต่ประมาณ3 โมงก็เริ่มเข้าแล้วครับ
ค่ะที่ร้านมีลูกค้าเยอะแบบนี้เนี่ยสามารถจองโต๊ะหรือว่า walk in เข้ามาอย่างเดียวคะ
ที่ร้านเราจะไม่ได้รับจองโต๊ะเลยครับแต่ว่าสามารถ walk in มาครับยังไงก็มีโต๊ะแน่นอนครับหาโต๊ะให้ได้ครับ
สำหรับลูกค้าที่ไม่สามารถมานั่งทานที่หน้าร้านได้ทางร้านมีบริการ Delivery ไหมคะ
มีครับทางร้านเรามีบริการ Delivery ทุกแอปเลยครับ
มีอุปสรรคหรือว่าเรื่องยากที่ในการทำร้านอาหารไหมคะ
ก็อุปสรรคก็มีครับมีก็คือเหมือนกับ ถ้าเกิดตอนที่ช่วงผมมาต่อยอดต่ออุปสรรคก็คือความคิดของเจนมันไม่เหมือนกันครับคุณแม่ก็คิดอย่างหนึ่งผมก็คิดอย่างหนึ่งมันก็ต้องมีแบบการ เขาเรียกว่าอะไรสู้กันหน่อยมีไฟท์กันบ้างนิดนึงกว่าจะให้มันลงตัวอยู่ตรงกลางได้ครับผม
เป้าหมายสูงสุดของคุณบาสในการทำร้านอาหารคืออะไร
ก็เป้าหมายสูงสุดก็คือทำให้ ลูกค้าที่กินอิ่มแล้วเวลาเก็บตังค์แล้วเวลาเจอลูกค้าลูกค้าก็ชมครับว่าอาหารอร่อยนะอาหารก็ ออกไวด้วยอะไรอย่างนี้ครับก็คือ เอาให้ลูกค้าพอใจมากที่สุดครับ
แล้วคุณบาสมีคติประจำใจในการทำร้านอาหาร
ก็ถ้าเกิดคตินี้ก็เอามาจากคุณพ่อคุณแม่เลยครับก็คือให้ซื่อสัตย์ให้จริงใจกับลูกค้าครับเหมือนกับตอนที่เราทำอาหารไปก็คือ มีอะไรเราก็ใส่เข้าไปให้หมดเลยไม่ได้กักอะไรเลยครับ
สุดท้ายนี้ขอให้คุณบาสฝากช่องทางการติดต่อทางร้านหน่อย
อ๋อ โอเคครับร้านโง่โภชนานะครับตั้งอยู่ที่ตลาดรังสิตครับซอยพหลโยธิน135หลังธนาคารกสิกรไทยครับร้านเปิดทุกวันบ่าย 2 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งครับผม
ค่ะวันนี้เราก็ได้รู้จักร้านหัวโภชนากันมากขึ้นเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปสัมภาษณ์พี่บาสเจ้าของร้านโง่โภชนานะครับผมร้านขวัญใจชาวรังสิตนะครับ
เมนูไก่กรอบผัดเม็ดมะม่วงเนี่ยน่ากินสุดๆไปเลยนะคะคุณสกาย
ใช่
ถ้าใครอยากลองชิมเนี่ยสามารถไปลองชิมได้ที่ร้านโง่โภชนานะคะ
ใช่
แต่นอกจากเมนูนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่น่าอร่อยและน่าลองกินกันค่ะ
อืม ครับแล้วร้านโง่นะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นร้านที่ ทอดของสดใหม่ทุกจานนะครับไม่มีการทอดรอไว้แต่อย่างใดเลยนะครับแล้วพอพูดถึงเรื่องการทำอาหารนะครับคุณเกี๊ยวพอจะทำให้ผมกินได้บ้างไหมครับ
โอ้ ถ้าพูดถึงเรื่องทำอาหารเนี่ยพูดตรงๆนะคะคุณสกาย
ใช่ครับ ครับ
ดิฉันทำได้แค่ต้มมาม่าค่ะแต่ถ้ามีคลิปสอนเนี่ยดิฉันคิดว่าดิฉันสามารถืทำได้และทำอร่อยแน่นอนค่ะ
อ ม ถ้ามีคลิปสอนใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปสอนทำอาหารเลยนะครับคลิปการทำซุปกิมจิด้วยวัตถุดิบของประเทศไทยนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ
ไปเลยค่ะ
ไปครับ
จะพาทุกคนมาทำอาหารต่างประเทศแต่ใช้วัตถุดิบง่ายๆของบ้านเรา นี่คือวัตถุดิบที่เราเตรียมกันมาครบแล้วนะคะ เนื้อสัตว์ใช้หมูหรือใช้ไก่ก็แล้วแต่เลยนะคะ วัตถุดิบแรกที่เราต้องมีเลยก็คือผักกาดขาวคุณรู้ไหมว่าพริกแกงบ้านเราเนี่ยมันสามารถ mix ได้หลายเมนูมากเลยให้ทั่วหมูเลยนะทีเด็ดที่เป็นเคล็ดลับของเราก็คือพริกทำให้รสชาติเนี่ยเผ็ดมากขึ้นเพราะว่าเราเป็นคนไทยอะเนาะเราก็ต้องกินเผ็ด สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันวีต้าสิริกัญญาในรายการ Food Fusion รายการที่จะพาทุกคนมาทำอาหารต่างประเทศ แต่ใช้วัตถุดิบง่ายๆของบ้านเรา วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาซึมซับวัฒนธรรมเกาหลี และ EP นี้เมนูที่เราจะทำก็คือซุปกิมจินั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลย วัตถุดิบแรกที่เราต้องมีเลยก็คือผักกาดขาว เต้าหู้ขาว หัวหอม ต้นหอม แล้วก็พริกแกง ตัวนี้จะใช้แทนโคชูจังนะคะ ในหมวดของเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาพริกป่น น้ำตาลทราย เนื้อสัตว์ ใครจะใช้หมูหรือใช้ไก่ก็แล้วแต่เลยนะคะ ขั้นตอนการเตรียมผักกาดขาวของเรานะคะ เราก็จะหั่นให้น้องเป็นแว่นแบบนี้ ความใหญ่เนี่ยตามความชอบเลย ใครชอบใหญ่ก็ หั่นใหญ่ ๆ ใครชอบเล็กๆ ก็ซอยน้องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะพักน้องไว้ในถ้วยแบบนี้ แล้วเราก็จะไปเตรียมวัตถุดิบอื่นกันต่อเลย ถัดมาเราก็จะมาหั่นน้องเต้าหู้ขาว วิธีการหั่นก็คือให้คิดว่าเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็หั่นเลยค่ะ กลับด้านแบบนี้ แล้วก็หั่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ที่เราจะใช้นะคะก็คือหอมใหญ่ค่ะ ตัวนี้เราก็จะหั่นหัวแล้วก็หั่นท้ายเพื่อปอกเปลือกน้องออก แล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้วเราจะหั่นครึ่งน้องแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะซอยเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเดิมเลย
เรียบร้อยแล้วเราก็จะพักน้องไว้เหมือนเดิม จะเป็นต้นหอมนะคะ ใครมีต้นหอมไทยหรือว่าต้นหอมญี่ปุ่นใช้ได้เหมือนกันนะคะ หั่นให้ประมาณ 4-5 เซนแบบนี้นะคะ ถัดมาเราจะหั่นเนื้อหมูกันนะคะ เนื้อหมูเนี่ยใช้เยอะหรือใช้น้อยก็คือตามความชอบเลยนะคะ วันนี้ที่ใช้ก็จะเป็นสันคอหมูนะคะ ก็จะนุ่มกว่าส่วนอื่น เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วก็จะพักน้องไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่คือวัตถุดิบที่เราเตรียมกันมาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลย อันดับแรกนะคะ ทุกคนเราต้องเปิดเตาก่อน หลังจากเตาร้อนแล้วเราจะใส่น้ำลงไปนิดหน่อย แบบนี้นะคะ หัวหอมใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะผัดไปสักพักนึงก่อนนะคะ ให้น้องเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีที่ใสขึ้น จากนั้นก็ตามด้วยหมู ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมกิมจิเนี่ยถึงเป็นอาหารประจำชาติของเกาหลี
Food Fact Food Fact EP นี้ขอนำเสนอกิมจิ กิมจิเป็นอาหารติดบ้านของคนเกาหลี อาหารอะไรของเกาหลีก็จะมีกิมจิเป็นเครื่องเคียงเสมอ เพราะว่าประเทศเกาหลีเป็นเมืองหนาว ช่วงฤดูหนาวหรือหิมะตก จึงไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ จึงคิดค้นการถนอมอาหารด้วยการดองผักไว้กินแทนผักสดนั่นเอง
เราก็จะมาเตรียมพริกแกงของเรากัน ทุกคนรู้ไหมว่าพริกแกงบ้านเราเนี่ยมันสามารถแบบเอาไป mix ได้หลายเมนูมากเลยนะ แบบให้ทำซุปก็ได้ เอาไปผัดก็ได้ หรือจะทำผัดเผ็ดก็ได้ เติมน้ำไปค่ะ แบบนี้ ให้ท่วมหมูเลยนะ หลังจากท่วมหมูแล้วต้าจะใส่พริกแกงประมาณ1ช้อนโต๊ะใส่ไปเลย จากนั้นเราก็จะใส่ผักกาดลงไปเลยนะคะ แบบนี้ ใส่ลงไปเลยแล้วก็ต้มรอให้น้องเปื่อยนะคะ กดน้องลงไปแบบนี้นะคะ ปิดฝาแล้วก็รอประมาณ10นาทีนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีให้ผักมันเปื่อยแล้ว เราก็จะมาใส่น้องคนนี้ต้นหอมลงไป ใส่ลงไปเลยทุกคน แล้วก็จะปรุงรสกันเลย วันนี้ที่ต้าจะใช้นะคะ ก็จะมีน้ำปลา แล้วก็จะใส่ไปเลย น้ำตาล ใส่นิดหน่อยพอกรุบกริบ ทุกคนสามารถปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะ และสุดท้ายตัวนี้ทีเด็ดที่เป็นเคล็ดลับของเราก็คือพริกนั่นเองทำให้รสชาติเนี่ยเผ็ดมากขึ้น เพราะว่าเราเป็นคนไทยอะเนาะเราก็ต้องกินเผ็ด จากนั้นเราก็คนน้องเลยค่ะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้อีก 2 นาทีนะ 2 นาที ครบ 2 นาทีแล้วนะคะ ทุกคน เราจะใส่เต้าหู้เป็นอย่างสุดท้าย เพราะว่าเต้าหู้เนี่ยเขาสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะ วันนี้รายการของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ ใครมีสูตรทำซุปกิมจิง่ายๆ อย่าลืมมาแชร์กันนะ EP หน้าเราจะทำอาหารฟิวชั่นของประเทศไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืม
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ซึ่งรายการเราเนี่ยจะมีธรรมเนียมนะครับ เราจะเล่นเกมกันนะครับ
อืม
ตอนท้ายของรายการเรา อันนี้เราจะมีเมนูทาย
อ่า
รูปภาพอาหารนะครับ โดยการที่คุณเกียวเนี่ยทายว่าเมนูนี้จากประเทศนี้เราสามารถใช้วัตถุดิบของประเทศไทยเราเนี่ยทดแทน
อืม
ได้หรือไม่นะครับ
ได้เลยค่ะคุณสกายดิฉันพร้อมแล้วค่ะมาเลยค่ะเมนูแรกมาเลย
อ่า พร้อมแล้วใช่ไหมครับ มานะครับ มาครับรูปแรกผมเป็นลำเปียนะครับผมเป็นเมนูจากประเทศอินโดนีเซียนะครับผมมาครับคุณเกียว
อ่าลำเปีย เคยทานอยู่ค่ะ
คืออะไรครับ
ถ้าเป็นของไทยเนี่ย ลำเปียหายากแน่นอนค่ะคุณสกาย
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นเครื่องในที่มีหมูผักไข่เนี่ยมันหาได้ง่ายๆอยู่แล้ว
อ่า
ดิฉันว่าสิ่งที่สามารถแทนลำเปียได้เนี่ยก็ต้องเป็นปอเปียะแน่นอน
เปียเปาะเหรอครับ
ใช่ไหมคะ คุณสกาย
โอเคครับไม่ช็อต feel แล้วครับอ๋อปอเปียะนะครับ
<laughs> ช็อตเกิน
อ๋อ
ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะค่ะถูกไหมคะ
ก็ต้องเฉลยเลยครับว่า
เฉลยค่ะ
ถูกต้องนะครับผมใช้
อ่าปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะในการแทนลำเปียนะครับจากวัตถุดิบที่เรามีในประเทศไทยนะครับผม
อืม
นี่คุณเกียวเก่งจริงๆเลยนะครับ
เก่งค่ะไม่ได้อ่านสคริปต์เลยค่ะ <laughs> ไม่ได้อ่าน
ไม่ได้อ่านสคริปต์นะไม่ได้อ่านสคริปต์
อ่า
นะโอเคนะครับเราอยู่กันข้อต่อไปนะครับผมคุณเกียวจับตามองดีๆนะครับ
จับตาอย่างเงี้ย
จับตาจับตาโอเคครับเมนูต่อไปนะครับผมนี่ครับผมสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับผม
อ่าสปาเกตตี้ อืม
อันเนี้ยผมจะถามคุณเกียวก่อนเลยว่า สปาเกตตี้คาโบนาร่าเนี่ยคุณเกียวลองคิดว่าถ้าเป็นเมนูในประเทศไทยใช้สปาเกตตี้เนี่ยจะชื่อเมนูอะไรครับ
ข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายมากเลยนะครับ
<laughs> เนอเลย
ครับผม
ข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าแบบแถวบ้านเรามีเยอะมากก็ต้องเป็นสปาเกตตี้ขี้มาทะเลหรือเปล่าคะ
อ่า เฮ้ย
ให้แบบ feel รสชาติคล้ายๆผัดกะเพราบ้านเรา
ทำไมคุณเกียวเหมือนจะตอบได้หมดเลยอะครับ
อ่า เก่งค่ะเก่งเฟิร์นเก่ง
อ๋อเก่งเก่งนะเก่งเก่งโอเคครับ
ถูกไหมคะคุณสกายเฉลยค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่า ใช่ครับผมเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะครับที่คุณเกียวทายถูกต้องนะครับก็เพราะว่าประเทศเราชอบกินเผ็ดด้วยนะครับก็เลยเอามา
อืม ใช่
mix เป็นเมนูนี้ใช่
คนไทยชอบกินเผ็ด ใช่
ครับผมครับผมข้อต่อไปครับผมข้อสุดท้ายนะครับ
ข้อสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
มาดูกันนะครับ ดูนะดูนะ
มาอ่ะดูดู
เพราะผมมาแล้วครับข้าวผัดกิมจินะครับผมอ่ะเราจะใช้อะไรทดแทนกันได้บ้างครับสำหรับประเทศไทย
ข้าวผัดกิมจิ คือข้าวผัดของบ้านเราเนี่ยก็มีข้าวไข่ใช่ไหมคะแต่ว่ากิมจิบ้านเราอ่ะไม่มีอะสิคะ
ครับผม อ่ะ
ดิฉันคิดว่าสิ่งที่ใช้แทนกิมจิเนี่ยน่าจะเป็นพริกแกงหรือเปล่าคะสีแบบ feel คล้ายๆกันน่าจะใช้แทนกันได้ใช่ไหมคะคุณสกาย
ใช่เหรอครับ ใช่ครับใช่เหรอครับใช้พริกแกงนะครับ
เฉลยเลยดิฉันว่าถูกชัวร์
อืมต้องเฉลยแล้วเหรอครับเนี่ย
ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับผมข้าวผัดพริกแกงนะครับโอ้โหคุณเกี๊ยวตอบถูกอีกแล้วนะครับทำไมคุณรู้ครับเนี่ย
นะ ก็ สีมันคล้ายกันค่ะแล้วเมื่อกี้นี่ซุปกิมจิให้ใช้พริกแกงเหมือนกันนี่ข้าวผัดกิมจิก็น่าจะต้องใช้พริกแกงเหมือนกันแน่นอนค่ะ
อ๋อ ก็ถูกต้องนะครับผมก็ถ้าของเกาหลีจะไปใช้เป็นโคชูจังนะครับแต่ของประเทศไทยเราจะใช้เป็นพริกแกงนะครับ
อ่า พริกแกง
พริกแกงนะครับที่ผมกำลังแกงคุณเกี๊ยวอยู่นะครับตอนนี้
ค่ะ อ่า
ก็ถูกต้องนะครับผมสำหรับเมนูนี้นะครับโอเค
คุณสกายวันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับอาหารเยอะแยะเลยนะคะแต่น่าเสียดายที่เวลาของเราเนี่ยต้องหมดลงแล้วหมดแล้วค่ะ
ใช่ครับ หมดแล้วเหรอ ก็ถ้าหมดลงแล้วก็สำหรับผมสกายณภัทร
และดิฉันเกียรติกิติการต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ